นี่ครับบ่อปลาอยู่หน้าก็สิประมาณนี้ครับ บ่อเป็นบ่อปลาธรรมชาติครับ ก็มีปลาช่อนปลา หมอ สุแนวปลาครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปยิงปลา เอาปลาค่อไป ย่างกินจักโตครับ ครับผมสวัสดีครับผม พานอ้วนชวนหากินครับผม นี่มากกับหน้าไม้ S เจ็ดที่เก่าครับ มาทดสอบยิงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ว่าแม่นบ่แม่น ว่าสิได้บ่หรือว่าจังไดนั่นแหละ อย่างตัวนี้ผมก็ดัดแปลงเองนะครับนี่ เป็นขั้นขั้นเบ็ด ขั้นเบ็ดเก่ามันหัก ผมก็สิมาต่อเหล็กต่ออย่างใส่เหล็กดัดงอใส่ ใส่ได้คือกันครับ ดัดแปลงใส่ สำหรับลูกยิง ผมเก็บไปเก็บไปนี่ครับ หูนี่หูขั้นเบ็ดแหละครับนั่นแหละผมเก็บผมเก็บไป ลูกยิงจะเป็นลูกดอกตัวนี้ครับ เวลาใส่ เขาใส่ต้องหัน ตัว ที่เขาเป็นลูกดอกยิงหนังสติ๊กครับ ตรงเงียง เห็นไหมครับ จะเป็นเงียงต้องหันขึ้นเทิงนะครับคันเอาลงใต้ มันสิลูกมันสิตีหน้าตีหลังสิบ่ตรงบ่เที่ยงเลยครับต้องเอามัน หงายขึ้นฝั่งเทิง ของลักษณะร่อง ต้องมันขึ้นมาเทิงฝั่งฝั่งทั้งเอหน้าไม้ทั้งทั้งเทิงครับ มันอยู่ลักษณะเทิง ข้างบน คันความลงหันลงลูกมันสิตีขึ้นเทิงลงใต้ สิเอียงไปเลยครับยิงบ่เที่ยง แต่ว่ายิงบ่แม่นล่ะครับนั่นแหละ การใส่ก็ใส่ให้สายลงเข้าไปในร่องด้านล่าง เวลาใส่ใส่ลงไปให้มันกระแทกลงไปเลยครับ มันจังแน่นครับปล่อยปักลงไปเลย แล้วเขาก็เช็คสายแหละ เพื่อป้องกันของมันเกาะ ความปลอดภัยของเรา ที่สำคัญอย่าลืมกด กดไว้ครับตัวนี้ ตัวลอกยิงปลา บางเทีย มันก็บ่ว่าดีดกลับขึ้นมาครับมีแต่ขาดเสียไปเลยครับส่วนมาก ที่ผมลืมบางเทียนี่ทิมลูกไปซื้อ ครับ นะครับมาลองเบิ่งกันครับ มันสิไกลเนี่ย ระยะยิงก็สิอยู่ ประมาณ สามเมตรสี่เมตร ประมาณเจ็ดแปดเมตรครับผมระยะยิง เมื่อกี้ผมเห็นบักคอขึ้นครับ อยู่ตรงช่วงหน้านี่แหละ นะครับอยู่ช่วง เป็นเงาเงาขึ้นมา หาเบิ่งกันครับ ขึ้นอยู่ใต้ข้างเลยครับ ขึ้นไว้ลงไว้ครับผม ตัวแฮะโลอยู่ ที่เขาเบิ่งเบิ่งปลาเขาต้อง จ้องอยู่หม้องใดอยู่หม้องหันครับปลามันมาขึ้นอยู่แถวใดเขาก็เบิ่งต้องเบิ่งอยู่แถวนั้น อย่าหันหนีไปทางอื่นครับคันบอกแวกหันไปทางอื่นหันมาทีนึงมันขึ้นปุ๊บมันลงมันลงทันทีเลย เขาต้องจังหวะมันขึ้นปุ๊บเขาก็ต้อง เร่งให้ไวเลยครับ ตัวใหญ่เมื่อกี้มันเห็นผมมันขึ้นขึ้นมาแล้วมันตื่นลงไวเลย คันเห็นคันเห็นทีนึงแล้วบ่อยากบ่อยากขึ้นนะครับมันจานมันระแวงแล้ว ปลามันระแวง ขึ้นก่อนลงก่อนเลยโอ้ย ขึ้นแล้วมันอวยนี่ครับ ผ่านแล้วเออนัดแรกไป มาได้แล้วครับ เห็นแต่เงาในน้ำ ยิงลัดเลย <laughs> มันได้ขึ้นครับ เห็นแต่ขาวๆอยู่ในน้ำผมเลยใส่ก่อนเลยสวนกระแสเลย ครับกันเร่ง กลางๆช่วงนี้ครับ ช่วงช่วงนี้ นกมันก็ลอยเดินหน้ามาจักหน่อย ครับ ใส่สี่ขีดห้าขีดครับผม แม่นอยู่ครับ ได้การอยู่ นี่ก็ เที่ยงบ่ายแล้วเดี๋ยว เที่ยง เที่ยงกว่าๆเดี๋ยวผมสิ กลับเมื่อครับ ปลามันขึ้นไวลงไวครับผม มันก็เลยยิงบ่ทันมันเร่งบ่ทันมัน คันได้เร่งแหน่จักหน่อยเออก็ ตรงเป้าดีครับ แบตสิหมดผมก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้ มีใส่หน่อย มิ่งใส่ยิ่งใส่หน่อยมานำครับผม เอาใส่หน่อยเพื่อไปไป กีให้พ่อเฒ่าเพิ่นมักกีปลาปลาค่อครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนำในเด้อครับผม ฝากช่องผมแนวพรานอ้วนชวนหากินครับผมวันนี้ผมก็ชวนมาหายิงปลานี่แหละไปเผา กระเทียมพอดีก็สิได้เข้าไปเผาแล้วครับ นี่ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบคุณครับผม